ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี นี้อีกเช่นเคยนะครับ ก็ไปไต่ด่านยากเหมือนเดิมนะ ทำวนลูป ไป วันนี้ก็น่าจะไปถึงชิวๆ อืม น่าจะได้อยู่ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้ามันหมดแล้วจริงๆผมจะมีสักกี่ตั๋วกันนะครับ ผมคิดว่าขั้นต่ำที่ผมควรจะมีนะคือสามร้อยถ้าผมเก็บหมดแล้วนะ ได้จากแจกอีกอะขั้นต่ำควรมีสามร้อย ก็ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ที่จริงมันหนึ่งตั๋วมันเท่ากับสิบบี้อะเนาะ เพราะว่าห้าตั๋วมันได้ สุ่มหนึ่งรอบอะไอ้ห้าสิบบี้อะ ก็ตีไปว่า สามพัน แล้วกัน ผมจะพยายาม เก็บให้ถึง ผมว่าถ้ามีสาม สามร้อยใบผมว่าก็ลั่นได้แล้วนะ น่าจะได้สักตัวแหละผมว่า สามร้อยใบเออแต่ผมก็เคยเจอสี่ร้อยใบไม่ออกสักตัวนี่หว่า แต่หนักอะหนักหนักจริงตอนนั้น ตอนนั้นผมไม่น่ารอเพิ่มโอกาสเลยผมน่าจะแบบเปิดแบบไม่เพิ่มโอกาสไปเลย ผมว่าเปิดไม่เพิ่มโอกาสยังออกดีกว่าอีกเพราะว่าตอนนั้นแบบ เออ ผมรอเปิดเพิ่มโอกาสอะ แล้วมันไม่ออกหน้าตู้เลยด้วยซ้ำอะไอ้ตู้เพิ่มโอกาสอะ มันออกแต่คู่ตู้ไม่เพิ่มโอกาสแต่มันออกคู่รองไงไม่ได้ออกคู่เทพ เฮ้ยขนนกหมด นี่ แต่แล้วมันเกิดก็เกิดแหละ ว่าเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วกันก่อนบอสมืดจะมาเก็บให้ได้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่า จะทำแนวทาง ไอ ดี นี้ต่อไปยังไงนะ แต่มันต้องได้ก่อนแหละตอนเนี้ยปัจจัยแรกมันต้องได้ก่อน เนี่ยไหวชิว โป๊ะ แต่วันนี้ผมใช้เพราะผมปล่อยตัวไม่ดีเลยอะ น่าชนะอยู่ ชิวๆหมอนอยู่ไหน เรียบร้อย นี่ผมแทบจะแบบว่าถอดสมองเล่นเลยเนี่ย <laughs> ผมว่าแค่จัดทีมแค่นี้มันก็ผ่านได้เรื่อยๆแล้ว มีดาวินชีกับมีไอ้ ลำนำอ่ะ แล้วก็ใส่โดรนให้ลำนำกับดาวินชีเนี่ยผมว่าผ่านได้สบายแล้ว ไม่ยาก เกินมือ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะไปยากที่ด่านไหน แต่ผมว่าไม่น่ายากละทุกด่านเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ทุกด่านอ่ะ ผมว่าผ่านได้หมดแล้ว โอ้ย ผมตามไม่ทัน ปึ๊บ โอ้ยด่านตัวบินผมว่าบินยากสุดละ ไอ้ด่านพวกนี้แบบว่ามันยังพอแบบ ใช้ฟุกได้อะ แต่ถ้าเป็นไอตัวบินอะคือแบบว่ามันเทจากด้านบนไง แล้วเททีทับแตกอะ โคตรสยอง เรียบร้อย ปึ๊บ ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก จากการวนลูปทำไอ้พวกนี้นะ รอเดือนหน้าไม่ไหวแล้วเนี่ย เดือนหน้านี้ผมได้ทำหลายๆอย่างเลยนะ เพราะว่า ต้องทำไอ้โคนี่สายใหม่ด้วย เป็นอัลตร้า ว่าจะได้แลกปรับเพิ่ม เพราะผมน่าจะแลกเอ็ดเวิร์ดมาอีกตัวหนึ่ง เพราะมันแลกได้สาม ประหยัดกบแดงอ่ะ ผมว่ากบแดงมันหา มันก็ไม่ได้หายากหรอก แต่ว่าไอ้ดีใหม่ๆอ่ะผมว่าเอาไปย่อยอ่ะดีกว่า ถ้าประหยัดได้ก็ประหยัด หมดแล้ว โอเค เป็นอะไรหอคอยต่อ โอ้ มีแต่เจอพลังรั่ว แต่ถ้ามีแต่เจอสายพลังแล้วเอาไม่ไหวอยู่ดีอะไว้ก่อนเลย ไม่รีบนะ ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นละ โอ้โห น่าเอาเพื่อนมา ผมว่าเอาเพื่อนมาดีกว่า เฮ้ย เอื้อไม่ทัน จบเลย มันออกร่างโคลนด้วย น่าชนะแล้วมั้ง เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ ไม่มีว่องไวสักตัว เล่นยังไงไม่มีว่องไวสักตัวอีเควสอะ ดูดิ ทีมผมทีมหลักไม่มีว่องไวสักตัว เอ้ย ถ้ามีเลมก็เล่นได้อยู่ แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องการกบม่วงขนาดนั้นนะ จะไม่มีแสงมืดเลยสักตัว เรียบร้อย โชะเฮ้ย สวยได้รองเท้า วันนี้วันอะไรพฤหัสปะ อืม พฤหัสสมบัติคูณสอง ไม่ได้มีอะไร สมบัติผมเต็มร้อยแล้ว เฮ้ย นึกว่าจะตึง ไม่ตึงเหรอเนี่ยบอสเนี่ย เรียบร้อยเนี่ย หลับแล้วเนี่ย หลับนะเนี่ย โหนึกว่าจะตึง นี่ก็ปลดล็อก ได้มาอีกกี่ตัวไม่รู้ เออมาหมุนต่อ โอเค เก็บยาวๆละ ตัวไม่เท่าไหร่ สองสี่เก้าวันต่ำก็มีสามร้อยแหละ เก็บไปเรื่อยๆ ผมเพิ่งรับตั๋วไปเองนะ อันเนี้ยยัง ตรงไหนวะ เออหมดละ ตรงเนี้ย ยี่สิบวัน อืม ตั๋วหมดละ รับหมด แต่ผมคิดว่าถ้าฟาร์มหมดอะ น่าจะมีสามร้อยขั้นต่ำ แต่ไม่น่าไปถึงสี่ร้อยหรอก แค่สามร้อยผมว่าฟาร์มได้นี้ก็เยอะแล้วนะ มันก็เยอะพอสมควรอะ ไป อืม กอบเว้ย ไม่มีบ้ามาตะก๊อปมาบัฟอะ ชิวชิวโนอิโก้ โนไอเทมด้วย แค่นั้น ล็อกเก้าดาวแล้วไง เจอผมตบ มี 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 มีบอสด้วย มี มีบาร์ มีบอสอะ ครบสูตรอะ เจอผมตบยับอะ ดูดิ ตัว ตัวหัวแล้วไงอะ เดี๋ยวดูผมเล่นดิ ดูผมเล่นดิ อย่างนี้ใครจะไหวอะ โห ดูผมเล่นดิ โอ้โหย ยกธงขาวเลยอะดิ โห ดูดิ บาร์ล็อกเกียร์ฟรีไง บอส อัปเกรดธาตุด้วยปะเนี่ย เออ บอส อัปเกรดธาตุด้วย เจอผมตบยับแค่นั้น โนไอเทมไปด้วยไง ประเด็นน่ะ มาผมลั่นเลย มา ไม่สนน่ะ ตีหมด ไหวไหม โอ้ ผมขออนุญาตพัดก่อนเลย เหมือนจะปูด เหมือนผมจะปูด เฮ้ย เฮ้ย เหมือนผมจะไหว ไหวนะ ไหวนะ ไหวที่ผมเนี่ย ไหวนะ หนักกว่า เฮ้ย แต่มันก็มีส่วนนะ ผมว่าได้ส่วนอยู่ ใครจะรู้อาจจะชนะก็ได้ อ่า ดู ดู ดูเล่น ดูผมเล่น นี่ ดูผมเล่น โอ้โห อย่างนี้ใครจะสู้ โอ้ ดูดิ อย่างนี้ใครจะสู้อ่ะ โอ้ ดูดิ โดน โดนผมตบนะ ไปขิงกัน นี่ ดู บาวายากล เก้าดาวแม็กแล้วไง ผมตบเป็นขี้ อันนี้อัปเกรดธาตุป่ะเนี่ย อ่า อัปเกรดธาตุด้วย ดูโดนผมยับ ผมยับ ตัวผมหนักไง โดนผมหนัก ขิงไง ขิงไง โอ้ ตัวบินไม่สู้ครับ ไม่สู้ตัวบินนะ บอส ฮ่า เดี๋ยวผมตีให้ชม โอ้โห ไม่รู้ดงรูเดียดด้วย ไมกงไมกี้ โอ้ ค่ายังไงไปดีกว่า มาไหม มาไหม กำลังลั่นเลย ตอนนี้ยังไม่อยากไต่ขึ้นเพชรสามนะ ไว้ก่อนนะ ถามว่าฝืนไต่ขึ้นได้ไหม ผมว่าน่าจะทำได้แล้วนะ ฝืนน่ะ แต่ว่าผมมองว่าทีมผมยังไม่ถึง ไว้ก่อน ผมอยากได้สักตัวมาช่วยแบกอะ จริงอยากได้เป็นตัว damage สักตัว กับตัวชนอีกสักตัว อยากได้พวก บาวล็อกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็บอสมืดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้มาอีกสักตัวก็สยอง โอ้ยอย่างงี้ก็สยองอะดิ เรียบร้อยหลับ ใครจะไหวครับผมตอนนี้ โอ้โหบิน บินดุด้วย ตีสองทีแตกอะ ผมบอกเลยป้อมผมอะ ฮ่าฮ่าโรเดียเขาไม่ใช่เกรดท่าก็มาดิ มา มา โอ้ย โอ้แต่บ้ายมมีแต่คนทำแม็กอะเนี่ย ของเขาดีจริงอะดิ ตัวชนที่ไว้ใจได้อะ รถถังฝั่งทนอะ โอ้ย ยานประจิตชิดหน้าบ้านอย่างนี้ อ้อ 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 ติด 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 โอ้ ติด summon เออลาก่อนเลย ผมไม่ไหวว่ะ เราห้าวไปหน่อยไง เราห้าวเป้งไปหน่อย แล้วก็หลับ หลับเลย เราห้าวไปหน่อย โอ้ อย่างนี้รอดยากเลยอะดิ โอ้ย มีตัวบินอีกแล้ว ไม่ตีไว้ โอ้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เสี่ยง ผมกลัวมันยื้ออะดิ ยื้อแล้วตัวบินถึงมันจะตีเบา แต่ถ้ามันตีนานๆ ตีเยอะๆ อย่างเงี้ย มันก็ระเบิดได้เหมือนกันนะ ไหวไหม โอ้ อะไรครับเนี่ย คุณเวอร์เหรอ นี่ผมพัด แต่ว่าผมไม่แช่ ผมรอดู ว่าเขาจะสวนยังไง นี่เขาพัดมาผมค่อยพัด ผมค่อยแช่ โอ้โห แล้วเขา โอ้โห แล้วที่ฉลาดนะเนี่ย ผมบอกให้ บอร์ดอย่างนี้ฉลาดนะ แต่ก็ไม่แค้ว ระเบิด ระเบิด แน่นอน นี่ไง เป็นไง ตึงไง ตึงจัดอะ ช็อตเนี่ย เรียบร้อย หลับหมด เดี๋ยวอัปเกรดให้ดูอีกนึง เฮ้ยผม ไม่พอแล้ว หมดหมด นี่ ทีที่ผมใช้นะตอนนี้ นะครับ กำลังลั่นเลยนะครับ กำลังลั่นเลย นะ เดี๋ยวรอดู ว่าเดือนหน้าจะลั่นกว่านี้หรือเปล่า นะครับ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ